เป็นลูก
มือ
อืม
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 อืมอืม
คุณ
อืม
ทำอะไรเนาะ
อ๋อผมดูวิธีทำลายล้างของนิวเคลียร์อยู่อะพี่พี่ดูดิรัศมีมันกว้างมากๆเลยถ้ามันเกิดระเบิดออฟฟิศเราขึ้นมาแล้วก็ทำลายล้างมันก็คงไปถึง สามพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะเนี่ย
ทำไมมันเป็นบริษัทเราล่ะ
อ่ะผมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพ้อเจ้อเลยสอละจริงๆ อุกาบงอุกาบาตอะไร มีใครเอออะไรเอ่ย อะไรเนี่ย ใครเอามาไว้ที่นี่เนาะของใครหรือเปล่าเนาะ ป้าข้างบ้านหรือลุงข้างบ้าน ร้านข้าวหรือเปล่านะ ก็ไม่มีนี่นะ อาจจะมี อะไรก็เป็นไปได้อะไรเอ่ยมันเด้งดุกดิก อ๋อหนังสติ๊กมันเด้งดึงเด้งดึง อืม ลองเปิดดูดีไหมนะมันจะเป็นอะไรไปได้
แง ไว้เลยอ่ะ
ไม่รู้
ใครส่งมา
ก็ไม่รู้
พี่หรือว่าจะเป็นนะ
ทางโน้น
ระเบิดนิวเคลียร์ที่สหรัฐอเมริกาส่งมาเพื่อทดลองอานุภาคระเบิดนิวเคลียร์
ทำไมต้องส่งมาที่ออฟฟิศเราด้วย
อ่ะเออเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแฮะแต่ว่าเราไม่ควรจะประมาทนะพี่เพราะว่าถ้ามันระเบิดขึ้นมาจริงๆแล้วก็แอฟฟิศเนี่ยจะหายไปในพริบตาเลย
เพอเจอชัดๆจริงดิ ให้ตายเถอะ
อ่าผมว่ามันตั้งระเบิดนาฬิกาเราไว้หรือเปล่านะเอ้ยระเบิดเวลาเอ่ออืมเอาเอา ไปไปไหนกันหมดเนี่ยเอ้ยไปด้วยดิ
เฮ้ย โล่งเลย อุ้ยเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเปิดอย่าเปิด
เป็นไรกันน่ะ
ไม่อยากตาย
ฮะ
อย่าอย่าเปิดเลยอย่าเปิดอย่าอย่า
อืม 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 เสื้อล้นสตูดิโอไงไม่รู้จักกันเหรอสวยใสใส่สบายสไตล์สตูดิโอเอ้ยสไตล์ล้นสตูดิโอ <laughs> เท่สวยแถมใครก็ใส่ได้นะมีสีดำด้วยนะ สวยไหมเท่ไหมใส่แล้วเป็นนางแบบเลยดูฉันสิ ที่สำคัญส่งฟรีด้วยนะ
เสื้อล้นสตูดิโอ สวยใสใส่สบาย สไตล์ล้นสตูดิโอ สั่งซื้อได้แล้ว วันนี้ ผ่านช่องทาง Facebook และ ไอ จี ที่ล้นชอบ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 อ